สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวสาย OTG นะครับเอ่อก็คือ คือไอ้เจ้าสาย ยู เอส บี OTG ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นพอร์ตของ Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ภายนอกได้นะครับ หาซื้อได้ตามร้าน ไอ ที ทั่วไปนะครับ หรือว่าร้านขายโทรศัพท์มือถือนะครับ ราคาก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบ นะครับ ไม่น่าจะเกิน หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งสายนี้นะครับจะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับเครื่องที่รองรับนะ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่รองรับเสียบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มาดูกันเลยว่ามันใช้กับอะไรได้บ้าง เริ่มจากเชื่อมต่อมือถือกับมือถือนะครับ ซึ่งจะสามารถโอนถ่ายข้อมูลนะครับพร้อมกับชาร์จแบตไปในตัวนะครับถามว่าเอาไปเสียบกับโนเกียรุ่นเก่าๆได้ไหมนะครับ ก็ได้ครับ ถ้าเครื่องทางขวาที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่เครื่องที่เสียบ OTG นี่รองรับ OTG ก็สามารถจ่ายไฟให้ได้ทุกเครื่องครับ เอามาเสียบกับ ยู เอส บี Adapter Wireless ทำให้มือถือสามารถรับสัญญาณได้ไกลขึ้นครับ วิธีเช็คว่าเครื่องรองรับ OTG หรือเปล่านะครับ ก็ให้เอาเมาส์นะครับมาเสียบลองดูนะครับ ถ้าขึ้นเคอร์เซอร์แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่ารองรับนะครับ หรือจะเอามาเสียบกับเครื่องปริ้นนะครับ เพื่อปริ้นภาพเอกสารก็ได้นะครับ รองรับเฉพาะเครื่องปริ้นบางรุ่นบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับ และก็ต้องใช้คู่กับแอป Print Share หาโหลดได้ตาม Play Store นะครับ ใช้เครื่องเปิดดูข้อมูลใน Flash Drive นะครับ แต่ถ้าเสียบแล้วไม่ตอบสนองนะครับ แนะนำให้ติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ และประโยชน์อีกเยอะแยะนะครับ อย่างเช่นพวกแป้นพิมพ์ จอยเกม ก็ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ราคาก็ไม่แพงมาก